ดูเกมกันครับเป็นฝั่งของลำพูนเป็นฝ่ายลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ออสมันเปิดบอลโค้งมาลอยมาโขกเต็มๆครับโอ้โห ทศพลลาเทศนะครับ 1-0 ครับลำพูนได้ออกนำชนาทิพย์ขยับหลอกกฤษดาเปิดติดกำแพง แล้วได้ซัดลูกนี้โดยพิจารณานานเลยนะครับ เอาครับหลังจากที่ดู VAR เรียบร้อยแล้ว จุดโทษครับ ธีรศิลป์วิ่งเข้ามายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-1 นาที 35 ครับ BG ตามตีเสมอได้สำเร็จชนาทิพย์ออกขวาเจริญศักดิ์ด้านไกลขออยู่นะครับเจริญศักดิ์แล้วโขกโล่งๆคนเดียวครับโอ้โหยูฮาน ว่า 2-1 ครับ BG ขึ้นนำนะครับเอาละครับดูโอกาสของทางลำพูนเปิดโด่งๆมาแล้วลอยมาโขกติดเซฟซ้ำเรียบร้อย 2-2 ครับโอ้โห เอายักษ์ใหญ่ลงมาแล้วได้ผลนะครับผู้บอลเลอร์แล้วก็ จบเกมครับ มาสนุกช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับลำพูนเนี่ยกับ BG เสมอกันไป 2-2 ครับ